งานศพบ้านเฮานะปี้น้อง เสี้ยงเงินเสี้ยงทองอย่างบ่ต้องบ่ใจ้ จาติพ่องก็อยากมีหน้ามีต๋า เซาะจ้างสล่าเอามาแป๋งบอกไฟ <laughs> ใส่ปราสาทพยังราชวัง ลากถูลู่ถูกังไปเผาขว้างหื้อบ่ดาย ศพนอนกึ่งดึงอยู่ในร่อง มือก็ไหว้สาส่องหาสวรรค์ตางไป โอ้ พุทโธละธัมโม แหนอ ได้เวลาแล้วบ่ จิบ่าภาพเข้าใส่ จีระเบิดต้มตั้มขึ้นฟ้า จาวบ้านขวัญผวาตกอกตกใจ๋ โฮงเฮียนตี้อยู่ใก้ป่าเห้วละอ่อนเยี่ยวใส่เตียวก็จะปอนั่งไห้ คนต๋ายตี้ใค่ไปแบบสงบสมาธิ บ่ทบจิระเบิดเข้าใส่ เมืองสวรรค์ปอจะหันลำไรสะดุ้งระเบิดจิใส่ บ่ได้ไปสักกำ คนตุ๊กข์ต๋ายไปเป๋นผี คนมั่งมีต๋ายเป๋นปอยคนหลาย กำบ่าเก่าเล่าขานสืบมา เถิงจะรวยล้นฟ้าเอาหยังไปก็บ่ได้ ศพยังบ่ตันออกโฮงยาปะบุบหมูไว้ถ้าเลี้ยงคนหลวงหลาย แม่ครัวก็ยังไม่งวนหัวเขียว หุงข้าวแป๊บเดียวมาเต็มบ้านเร็วไว ลุมกั๋นจ้วยกั๋นลุกพัด จึงว่าแก้วตึงตักว่าแล้วมันหายไปตี้ไหน ปากั๋นมายืนก้มยืนรอแก๋งสุกแล้วบ่ เซาะถุงมาเกียมใส่ 5 คูณ 7 ใส่ข้าว 6 คูณ 9 ใส่แก๋ง จึงคาบเจ๊าคาบแลงเฝ้าอยู่กับเต๋าไฟ ล่าต๋ำล่าเลี้ยงแขก ปอบ่กุ้มเปิ้นเล่าขวัญ ลุมลุมทั่วบ้านเหนือบ้านใต้ จาติพ่องมาหม้อหึ่งหันหน้า จาติพ่องมาแหน่ท่าไปเกิบเปิ้นไปใส่ก็เหรอ พอเสร็จงานเจ้าภาพลมบ่ดีเกี่ยงกั๋นใส่นี่ก็จะฆ่ากั๋นต๋าย มานึกเถิงคนตุ๊กข์คนจ๋น ญาติเสียทั้งคน ล่องเกือบบะมีใส่ บ่มีก็หา บ่มาก็เซาะเอาหั้นนี่มาเปาะ ล้นเหนือล้นใต้ ปุ๊บปั๊บนำมาต๋ายละกั๋นกำไผบุญมันไผบ่ฮู้กับไผ เนี่ยคนเฮาเมื่อเถิงคราวปัดเซิ่งตกสะเวิ้งสะเจิ้งเปิ้งไผบ่ใค่ได้ พุทธทาสก็ตึงสั่งตึงสอน ตี้สุดคือกองฟอนพึงสังวรเอาไว้ สัจธรรมสิ่งมีชีวิตธรรมชาติลิขิตหื้อเกิดแก่เจ็บต๋าย จะต๋ายตุ๊กข์ต๋ายรวยต๋ายมีต๋ายจ๋น หนีบ่ป๊นสักคนคือกองฟอนกองไฟ อย่างไหนตี้มันไร้สาระบ่มีประโยชนะก็บ่ต้องเอามาใส่ งานศพเกิดแก่บ้านไผตั้งสติเอาไว้และทำแบบพอเพียง